นิพพาน นั้น เป็นสภาวะ ที่อยู่ ตลอดเวลา แต่ผู้ที่เข้าไม่ถึง นิพพาน ก็ด้วยเพราะว่า จิต ยังมี กิเลส ตัณหา อุปาทาน โลภะ โทสะ โมหะ ราคะ ปกคลุม จิต ไม่ให้เข้าถึง สภาวะ ของนิพพาน ได้เลย แต่ณ ปัจจุบัน ขณะ นี้ ก็ยังมี นิพพานอยู่ ในขณะที่ เราทั้งหลาย กำลังสวดพระสูตรอยู่ ก็มีพระนิพพาน อยู่ณ ขณะ ถ้า เราพิจารณา ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ก็จะ เข้าสู่ สภาวะ นิพพานได้ นิพพานนั้น สงบเย็น และเป็นสุข เป็นอิสระ จากเครื่องร้อยรัด ทั้งปวง ผู้ใด ที่เข้าถึง สภาวะ นิพพานได้ ในสภาวะ จิตนี้ ก็ขอ อนุโมทนา สาธุ กับท่านด้วย ผู้ใด ที่เข้าถึง สภาวะ นิพพานได้ จะเห็นว่า นิพพาน นั้นเที่ยง นิพพาน นั้นเป็นบรมสุข แต่อย่าไป ยึดมั่น นิพพาน ว่าเป็นตัวเป็นตน ขึ้นมา เพราะนิพพานนั้น ยังเป็น อนัตตา เช่น กัน และการไปสร้าง นิพพานขึ้นมา ก็จะเป็นการสะท้อนความคิด นั้น คือ เป็นอุปาทานที่ไปสร้างนิพพาน ขึ้นมา เพื่อให้ตัวเอง ได้เข้าถึง ความสุข ที่เป็น กิเลส ก็เท่านั้น ผู้ใดหลุดพ้นได้ จากความยึดมั่น ถือมั่นในอัตตา เมื่อถึงสภาวะนี้ จะรู้ได้ด้วยตัวเอง สภาวะเช่นนี้ นี่แหละ คือ พุทธะ ที่อยู่ภายใน วิชา ก็ได้เกิดขึ้นแล้ว จากการรู้แจ้ง ตามพระสูตรนี้ วิมุตติคือ ความหลุดพ้น ต้องพึงปฏิบัติ เพื่อความพ้นทุกข์ พ้นด้วยฌานก็ดี พ้นด้วยญาณ ก็ดี การหลุดพ้น ด้วยธรรม ก็ดี หรือการหลุดพ้น ที่เกิดจากการ ประหารเสีย ซึ่งกิเลสตัณหา อุปาทาน โดยสิ้นเชิง หลุดพ้นจากความทุกข์ โดยสิ้นเชิง ไม่กลับไปทุกข์ อีก นี้ก็ดี หลุดพ้นจากสมมุติ เข้าสู่ วิมุตติ เจริญถึง วิสุทธิ คือ มีความบริสุทธิ์ ของสติ มีความบริสุทธิ์ ของสมาธิ มีความบริสุทธิ์ ของปัญญา มีความบริสุทธิ์ โดยศีล มีความบริสุทธิ์ โดยธรรม นิพพาน ก็จบสิ้นแล้ว สิ่งที่จะทำ ก็ได้จบสิ้นแล้ว ความสงบ หรือสันติ ก็เกิดขึ้น ความสุข หรือนิพพาน ก็เกิดขึ้น วิชา วิมุตติ วิสุทธิ สันติ และนิพพาน ก็เกิดขึ้น แก่ผู้ ปฏิบัติธรรม ที่บรรลุธรรม ขั้น สูงสุด ในขณะจิตนี้ นั่นเอง นิพพาน ได้เกิดขึ้นแล้ว แก่เรา ความสว่าง ในจิตใจความใส บริสุทธิ์ สะอาดบริสุทธิ์ ความสงบ ความสุขใจ บรมสุข ความสบายเป็นอิสระ จากเครื่องร้อยรัด ทั้งปวง เข้าสู่ความสุข อันเป็นสภาวะของนิพพาน นิพพาน ได้เกิดขึ้น แล้ว แก่ เรา